สวยมีของไอ้กงอากงมีเหลือบ้างไหมเนี่ยหรือเลาะทิ้งหมดเลย
Det är mycket finare. Alltså
สวยมากเลยอ่ะอันนี้เป็น
ไม่รู้
บ้านพี่สาวนะคะ เป็นคาเฟ่เนาะ นี่ สวยจังเลย
มา ยืนรอป้าตรงนู้น นั่งข้างป้าหนู เหมือนกับว่าถ่าย ได้ไว้ดู ได้ ได้ไว้ดู
งามแล้ว
นี่มีแบบไอ้นั่นเยอะ
Va? Ja.
โอ้ เปิดพัดอ่ะ ทำไมตัวใหญ่จัง คุณลุง ฮัลโหล คุณลุงตัวใหญ่จังเลย Vilken stor ดูนะเนี่ยใหญ่กว่าพัดอีกเนี่ย
Oh,
เอากลับไปเลี้ยงไปลูก
Bita på den där snart.
เนี่ยตัวใหญ่กว่ามืออีกเดี๋ยว ถือก่อนถือให้แม่ก่อน
Den där.
โอ้ยตัวเบ้อเริ่มเลย เนี่ย ตัวใหญ่กว่ามืออีก ทำไมตัวอย่างนี้เลยล่ะลูก
Det är så att den går hem här.
น้ำพริก
วัดไผ่วัวนะคะ ขายสารพัดปลา ปลาย่าง ปลาตากแดด มีทุกอย่างนะทุกคนดู ปลาตากแดดที่นี่
ปลาช่อนไม่ใส่สีครับ ปลานิล90 บาทปลาช่อนไม่ใส่สี
ราคาดีด้วยค่ะที่นี่
ปลาสลิดครับ
ปลาสลิด
หน้าร้านลดให้10 บาททั้งสองไซส์เลยพี่
น้ำพริกสารพัดน้ำพริก น่าซื้อน้ำพริกนะ
เออแม่ยังไม่
พริกอะไร
เออปลาซับ
กล่องเท่าไหร่
เอาปลาพัดเลย
กล่องเท่าไหร่
สามกล่องร้อยเลยเอาไปก่อนละแดง
ค่ะ
แดง
อันไหน เป็นปลาปลาเอาไปได้
นี่อะไร
อืม
เลือกได้ค่ะ
ด้านหลังก็ตากปลาอยู่ด้านหลังนะ ตากแบบนี้เลย เรามาซื้อปลาที่วัดไผ่บัวนะคะ ที่สุพรรณบุรีนะ อยู่แถว ใกล้บ้านเรามากเลยอะทุกคนขับรถประมาณ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะ ถึงที่นี่เลย 23 กิโลเมตรหรือยังไงเนี่ยที่ Google Maps บอกนะคะ ที่นี่ปลาแห้งปลาตากแห้งน้ำพริกเอย เยอะมากค่ะทุกคนปลาร้า ปลาร้าเขาเรียกอะไรปลาร้า ที่เอาไปทอดนะคะทุกคนปลาตัวใหญ่ๆนะเยอะมากราคาดีด้วยนะปลาสลิดโลละ120 130 150 140 170ตัวใหญ่สุดนะคะ โอ้ที่นี่โอเคเลยปลาเยอะมากๆเลยทุกคนหมูสับแล้วก็ส้มตำไทยเดี๋ยวยังอาหารยังมาไม่ครบนะคะแต่เราต้องเริ่มหิวแล้วชิมเลย ชิมเลยแม่ชิมเลย ต้มแซ่บมาแล้วต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนคอหมูย่าง
Visa på en gång när man på.
ร้านอาหารนี่อยู่หน้าบ้านเลยนะคะมาไม่ไกลนะ มีร้านอาหาร แบบอีสาน ตามสั่ง
Mm. Mm.
อร่อยไหมตำไหลบัวทุกคน ต้มแซ่บ ต้มแซ่บ คอหมูย่างแล้วก็ข้าวผัดปู หมดแล้วมั้งเราไม่ได้สั่งอะไรแล้วมั้ง
ตำซั่ว
หมดแล้วแหละ อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยไหมฉัน
อร่อยครับ
แกงกูว่าแห้งมันจะกด
Mm.
กับข้าววันนี้มื้อนี้อร่อยมากเลยค่ะ
Jättebra.
ถูกปาก
อ๋อทุเรียน
Mm.
ดูอ่ะ
ทุกคนบอกอร่อยอร่อยเอาลาบหมูมาละ
อืม
โอเคเลย
โอ้โห
ทำทันใจยัง
อร่อยของอร่อยทั้งนั้นเลยเอ้า
เอาวางตรงนี้วางตรงนี้วางตรงนี้
Mycket mat.
เออมีกันหมด
Ja, nu får vi äta upp de här.
สี่คน กินให้หมดนะมึง
Jag är hungrig när jag beställer.
Det blir ingen mat på båten nu.
Var det bra mat här?
Jättebra mat.
Ja, bra. Allting är gott.
Ja.
Ja.
Det skulle ha varit för länge sedan.
Ja.